บทที่ 90 ปืนใหญ่รวมพลังอันน่าสยดสยอง ตอนต้น เมื่อผู้ชมได้เห็นวงแหวนวิญญาณสีเหลืองเพียงสองวงของเซียวเซียวแล้วก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาทันที ต้องรู้ว่าแม้แต่ทีมที่อ่อนแอที่สุดก็ยังไม่น่าที่จะส่งสมาชิกที่มีวงแหวนนอวิญญาณเพียงแค่สองวงมาเข้าร่วมการประลองนี่นา กฎของการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วทั้งทวีปนั้นกำหนดไว้ว่าผู้เข้าแข่งขันจะต้องมีอายุไม่เกิน 20 ปีหากว่าเมื่อใกล้จะอายุ 20 ปีแล้วแต่พลังยังไม่สามารถทะลวงไปถึงวงแหวนที่ 3 ได้แล้วจะนับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถได้อย่างไรกัน นี่คือการประลองของโรงเรียนวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณระดับสูงไม่รู้ว่ามีกี่ครั้งแล้วที่ไม่เคยมีปรมาจารย์วิญญาณที่มีวงแหวนนอวิญญาณสองวงมายืนอยู่บนเวทีประลองได้อีกแล้ว แต่ในตอนนี้พวกเขากลับได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยตาของตนเองแต่ยิ่งเป็นเช่นนี้กลับทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เป็นความจริง ยกตัวอย่างเช่นทั้งเซียวเล่ยและเสือโลหิตที่อยู่บนเวทีทั้งสองเมื่อเห็นวงแหวนนอวิญญาณสองวงของเซียวเซียวแล้วก็อดไม่ได้ที่จะชะงักไปทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเขาล่าช้าลงไปครึ่งจังหวะก่อนหน้านี้ยังมีห่วงทำไมตอนนี้เหลือเพียงแค่สองวงแล้วล่ะโรงเรียนสื่อไหลแค่ต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ เมื่อพวกเขาล่าช้าไปแล้วเหอไช่โถก็ไม่ได้ล่าช้าเลยเมื่อกรรมการประกาศเริ่มการประลองแล้วเหอไช่โถก็ก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในตอนที่ทุกคนคิดว่าเขาจะใช้กลยุทธ์ป้อมปืนวิญญาณนำวิถีที่แข็งแกร่งนั้นเองเหอไช่โถกลับไม่ได้ทำเช่นนั้นเขาทำเพียงแค่ย่อตัวลงปืนใหญ่ขนาดใหญ่สีดำสนิทที่ยาวถึง2 เมตรก็ปรากฏขึ้นมาบนไหล่ขวาของเขาเหมือนกับปืนใหญ่วิญญาณนำวิถีแบบติดตั้งขนาดใหญ่ กรรมการเมื่อมองเห็นแล้วก็ชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็รีบสลัดความคิดที่จะเข้าไปห้ามปรามออกไปทันทีเพราะที่ปากกระบอกปืนนั้นมีแสงสีขาวที่เข้มข้นส่องประกายออกมาเป็นสัญญาณที่แสดงว่ากำลังรวมพลังวิญญาณอยู่นี่จึงไม่ใช่ปืนใหญ่วิญญาณนำวิธีแบบติดตั้งแต่เป็นปืนใหญ่รวมพลัง แต่ว่าปืนใหญ่รวมพลังมันต้องใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ ในใจของกรรมการเต็มไปด้วยความสงสัยส่วนทั้งเซียวเล่ยและเสือโลหิตที่อยู่ตรงข้ามกับเหอไช่โถนั้นกลับไม่ได้คิดเช่นนั้นเมื่อเหอไช่โถแบกปืนใหญ่รวมพลังที่น่ากลัวนั้นไว้พวกเขาก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่น่ากลัวที่ส่งมาจากฝั่งตรงข้ามราวกับว่าหากปืนใหญ่นั้นระเบิดออกพวกเขาก็อาจจะต้องเสียชีวิตไปได้เลย โดยทั่วไปแล้วหากไม่ใช่คนที่เดินในเส้นทางที่เน้นความแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็จะต้องติดตั้งปืนใหญ่รวมพลังเอาไว้เพราะปืนใหญ่รวมพลังนั้นมีพลังโจมตีที่มากพอ ถึงแม้ว่าพลังวิญญาณที่ต้องใช้ก็มาก แต่ในเวลาที่สำคัญก็สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้เลย ปืนใหญ่รวมพลังหรือที่เรียกว่าปืนใหญ่รวมพลังงานเป็นอุปกรณ์วิญญาณนำวิถีที่ใช้ในการรวมและบีบอัดพลังวิญญาณแล้วระเบิดพลังโจมตีที่รุนแรงออกมาข้อเสียของมันก็คือต้องใช้เวลาในการรวมพลังวิญญาณแต่ข้อดีของมันก็คือพลังโจมตีที่แข็งแกร่งโดยทั่วไปแล้วจะติดตั้งไว้ที่กลางหน้าอกของวิศวกรวิญญาณแต่ว่าจะไม่มีทางมีขนาดใหญ่โตน่ากลัวเหมือนของเหอไช่โถ วิญญาจารย์เองก็สับสนกับปืนใหญ่รวมพลังของเหอไช่โถเช่นกันมีเพียงแต่วิศวกรวิญญาณที่แข็งแกร่งจริงๆเท่านั้นถึงจะเข้าใจว่านี่มันคืออะไรกันแน่ ในเขตพักผ่อนของโรงเรียนวิศวกรวิญญาณหลวงแห่งสุริยันจันทรา นั่นมันคืออะไรกันไม่ใช่ว่าจะเป็นปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงแล้วเหรอโรงเรียนสื่อไหลเคอถึงกับได้คิดค้นปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงแล้วเหรอแต่ว่าเขามีวงแหวนวิญญาณแค่สิ่งจะสามารถใช้อุปกรณ์วิญญาณนำวิธีแบบนั้นได้ด้วยเหรอมารู้หลงกล่าวด้วยความตกใจ มาเหล่าก็ขมวดคิ้วแน่นแล้วพึมพำว่าดูเหมือนว่าเราจะดูถูกสาขาวิศวกรรมวิญญาณของโรงเรียนสื่อไหลเคอมาโดยตลอด ความสามารถในการวิจัยของพวกเขาดูเหมือนจะไม่แย่เหมือนที่เห็นภายนอก ถูกต้องแล้วสิ่งที่เหอใช่โถแบกอยู่บนบ่านั้นไม่ควรที่จะมาปรากฏในการประลองเลยสักนิดมันเป็นสิ่งที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยจักรวรรดิสุริยันจันทราเมื่อนานมาแล้ว มันมีชื่อว่าปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงและยังถูกเรียกว่าเป็นอาวุธโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของวิศวกรวิญญาณเดี่ยว เพียงแค่การใช้ปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนี้ก็จะต้องใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของราชาวิญญาณหนึ่งคนจึงจะสามารถที่จะปลดปล่อยพลังของมันออกมาได้มากที่สุด แน่นอนว่าเหอไช่โถไม่ได้มีพลังในระดับราชาวิญญาณปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงของเขาก็เป็นเพียงแค่รูปแบบที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้น วงจรหลักภายในมีการปรับเปลี่ยนแต่รูปลักษณ์ภายนอกกลับเหมือนกันทุกประการ หากเมื่อไหร่ที่เขากลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 5 แล้วก็จะสามารถที่จะแก้ไขแล้วทำให้ปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้แล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วนั้นเมื่อเหอไช่โถเริ่มใส่พลังวิญญาณเข้าไปในปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นแล้วพลังวิญญาณในร่างกายของเขาก็ถูกใช้ไปอย่างรวดเร็ว ใช่แล้วแผนของเขานั้นเรียบง่ายมากนั่นก็คือจะต้องเอาชนะให้ได้ในการโจมตีครั้งเดียวเขาเข้าใจดีว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชาวิญญาณหนึ่งคนและปรมาจารย์วิญญาณอีกหนึ่งคนแล้วด้วยพลังของตนเองและเซียวเซียวแล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสเลยหากต้องการที่จะได้รับชัยชนะแล้วก็จะต้องสู้ให้สุดกำลังดังนั้นเขาจึงนำปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงที่ไม่สมบูรณ์ของตนเองออกมาใช้ ในขณะที่ใส่พลังวิญญาณเข้าไปอยู่นั้นเหอไช่โถก็ดูดซิก้าที่อยู่ในปากของตนเองอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อที่จะดึงพลังวิญญาณของตนเองออกมาเพียงแค่3คำเท่านั้นซิก้าที่ยาวเรียวก็กลายเป็นขี้เถ้าไปทั้งหมดจากการที่ถูกดูดเข้าไป เซียวเซียวยืนอยู่ข้างๆเขาตามแผนที่วางไว้นางก็รีบเปลี่ยนซิก้าที่อยู่ในปากเขาแล้วจุดไฟให้เขาอีกครั้ง ระยะทางระหว่างทั้งสองฝ่ายที่อยู่บนเวทีประลองนั้นมีระยะทางห่างกันประมาณ100 เมตรนี่ก็เป็นระยะทางที่ไม่ไกลสำหรับวิญญาจารย์การที่จะพุ่งเข้าไปด้านหน้าจะต้องใช้เวลาเพียงแค่3 ครั้งลมหายใจเท่านั้นแต่เหอไช่โถก็ยังไม่กล้าที่จะประมาทเพราะเขารู้จักหวังเหยียนมาว่าในบรรดาคู่ต่อสู้ทั้งสองคนนั้นก็มีคนหนึ่งที่ถนัดการโจมตีระยะไกลอยู่ด้วย แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเขาทำได้เพียงแค่ต้องสู้แล้วเดิมพันว่าอาจจะมีโอกาสอยู่บ้างหากไม่สู้แล้วพวกเขาก็จะต้องแพ้อย่างแน่นอนการประลองครั้งนี้แต่เดิมแล้วก็เป็นการสู้แบบม้าของข้าดีกว่าม้าของเจ้าดังนั้นเมื่อรู้ว่าคู่ต่อสู้ถนัดการโจมตีระยะไกลแล้วเหอไช่โถก็ยังคงทำตามแผนเดิม ทั้งเซียวเล่ยและเสือโลหิตนั้นในตอนแรกก็ยังตกใจกับวงแหวนนอวิญญาณของเซียวเซียวอยู่บ้าง แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้สติกลับคืนมาเพราะภัยคุกคามของปืนใหญ่รวมพลังระดับสูง เสือโลหิตคำรามออกมาแล้วใช้เท้าทั้งสองข้างพุ่งไปข้างหน้าในขณะที่กำลังพุ่งไปนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขนสีเงินเทาเริ่มที่จะงอกขึ้นมาอย่างบ้าคลั่งกล้ามเนื้อและกระดูกก็ขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดก็คือหัวปากก็ยื่นออกมาเขี้ยวก็ยื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัด ส่วนขาทั้งสองข้างก็ใหญ่ขึ้นมาอย่างมาก มือทั้งสองก็กลายเป็นกรงเล็บวงแหวนนอวิญญาณวงแรกบนร่างของเขาก็ส่องประกายออกมา วิญญาณยุทธของเสือโลหิตก็คือหมาป่าวิญญาณแม้ว่าวิญญาณยุทธจะไม่แข็งแกร่งมากนักแต่การที่เขาสามารถที่จะได้รับเลือกให้เข้ามาอยู่ในทีมของโรงเรียนเจิ้งเทียนนั้นก็เป็นเพราะว่าในวิญญาณยุทธของเขามีทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่หลายอย่าง ตัวอย่างเช่นทักษะวิญญาณแรกที่เขากำลังใช้อยู่นี้ก็คือกลายร่างเป็นหมาป่า สำหรับวิญญาจารย์ประเภทสัตว์แล้วเมื่อใช้ทักษะวิญญาณแล้วร่างกายจะเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเข้าใกล้วิญญาณยุทธของตนเองมากขึ้นเท่านั้นและก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยเช่นกันการแปลงร่างเป็นหมาป่าของเขานั้นเป็นทักษะที่ช่วยเพิ่มพลังให้ตนเองเหมือนกับแปลงร่างเสือขาวของใต้เย่เหิงแต่มีพลังที่น้อยกว่า หลังจากที่ปล่อยออกมาแล้วก็จะทำให้เสือโลหิตมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นความเร็วพลังหรือแม้กระทั่งพลังวิญญาณพลังในการต่อสู้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับเสือโลหิตที่พุ่งไปข้างหน้าแล้วถังเซียวเล่ยกลับปล่อยให้ดวงตาของตนเองเปล่งประกายสีม่วงออกมาทันทีเหมือนกับว่ามีเปลวไฟสีม่วงไหลออกมาจากเบ้าตาของเขาเขาใช้มือซ้ายยกขึ้นมีธนูยาวปรากฏขึ้นในมือของเขาเขาเป็นราชาวิญญาณในการประลองครั้งนี้สองเหลืองสามม่วงวงแหวนวิญญาณ5วงส่องประกายออกมา การที่เย่หวูฉิงกล้าที่จะให้เขาลงสนามโดยที่ตนเองไม่ได้ลงนั้นก็แสดงว่าเขามีความมั่นใจในตัวของถังเซียวเล่ยมากพอ ในดวงตาของถังเซียวเล่ยมีแสงสีม่วงส่องประกายยีขึ้นมาเขาใช้มือซ้ายยกธนูขึ้นมาแล้วใช้มือขวาน้าวสายธนูพลังและจิตใจของเขาทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตานั้นเองพลังกดดันที่เขาปล่อยออกมานั้นกลับไม่ได้ด้อยกว่าปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงของเหอไช่โถเลยแม้แต่น้อย ธนูยาวที่อยู่ในมือของถังเซียวเล่ยนั้นยาวถึง 1.8 เมตรตัวธนูมีสีม่วงสว่างลวดลายที่งดงามก็ดูเหมือนจะมีแสงสีม่วงไหลเวียนอยู่ชื่อของมันคือธนูม่วงหลากสีถังเซียวเล่ยคิดมาตลอดว่าวิญญาณยุทธของตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเหมือนนอกจากจะไม่ถนัดการต่อสู้แบบกลุ่มแล้วในบรรดาวิญญาณยุทธที่เน้นการโจมตีระยะไกลแล้วไม่มีใครที่จะเทียบได้กับเขาแล้ว แม้ว่านี่จะเป็นความคิดของเขาเองแต่ก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ถึงความแข็งแกร่งของวิญญาณยุทธที่เน้นการโจมตีระยะไกลของเขาได้ ธนูม่วงหลากสีถูกน้าวขึ้นอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าข้อมือของถังเซียวเล่ยจะขยับเพียงเล็กน้อยแสงสีเหลืองก็พลันหลุดออกจากสายธนูแล้วพุ่งไปที่ด้านหน้าของเหอไช่โถแทบจะในทันทีเป้าหมายที่ถูกยิงไปนั้นไม่ใช่ตัวของเหอไช่โถแต่กลับเป็นกระบอกปืนใหญ่รวมพลังที่อยู่บนไหล่ของเขา ลูกศรนั้นเร็วมากไม่ได้มีลางบอกเหตุเลยแม้แต่น้อยกระบวนการทั้งหมดนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากและสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือหลังจากที่ถังเซียวเล่ยปล่อยลูกศรออกไปแล้ววงแหวนนอวิญญาณ5วงบนตัวของเขากลับเหลือเพียง4วงเขาไม่ได้มีลูกศรเขายิงออกไปก็คือวงแหวนนอวิญญาณของตนเองใช้ทักษะวิญญาณของตนเองแทนลูกศร เสือโลหิตในตอนที่ลูกศรแสงสีเหลืองพุ่งผ่านข้างๆตนเองไปนั้นขนทั่วทั้งตัวก็พลันลุกชันขึ้นมาแม้ว่าจะรู้ว่าเป็นทักษะของสหายแต่ในใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวเพราะเขารู้ถึงพลังของธนูม่วงหลากสีเป็นอย่างดี ในบรรดาสมาชิกของโรงเรียนเจิ้งเทียนหากจะพูดถึงคนที่สามารถกดดันพลังของคนอื่นได้มากที่สุดและมีพลังโจมตีในชั่วพริบตาที่มากที่สุดนั้นไม่ใช่เย่หวูฉิงและอวีเมิ่งตี้แต่เป็นวิญญาจารสายโจมตีระยะไกลที่เรียกว่าเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีประชิดอย่างถังเซียวเล่ยในช่วงเวลาที่เขามีวงแหวนนอวิญญาณอยู่นั้นคนที่จะสู้กับเขาก็ต้องระวังตัวให้มากหากเขาไม่ระวังเขาอาจจะใช้ลูกศรของตนเองในการกำจัดศัตรูได้แม้กระทั่งตอนที่เขาฝึกฝนอยู่เขาก็จะต้องพยายามที่จะใช้พลังวิญญาณให้ถึงขีดสุดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงได้ปรากฏตัวบนเวทีในการประลองที่ทุกคนจับตามองอยู่ การใช้พลังวิญญาณในการโจมตีแต่ละครั้งนั้นจะทำให้พลังของตนเองลดลงนี่ถือเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงของเขาแต่เขาก็ยังคงเป็นตัวแทนของทีมเจิ้งเทียนที่ปรากฏตัวในจักรวรรดิซิงหลัวและในการประลองที่ทุกคนจับตามองครั้งนี้ก็เป็นเพราะข้อดีของเขานั้นก็มากพอที่จะกลบข้อเสียของเขาได้แล้วนั่นก็คือพลังโจมตีที่น่ากลัว ด้วยทักษะวิญญาณไม่กี่อย่างนั้นเองก็ทำให้เขาได้แสดงความสามารถในการโจมตีที่น่ากลัวออกมาแล้วและยังเป็นการโจมตีที่ไม่ต้องเสียเวลาในการรวมพลังเหมือนกับปืนใหญ่รวมพลังของเหอไช่โถ ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นปืนใหญ่รวมพลังก็ยังยากที่จะหลบพ้นการโจมตีของเขาไปได้ บทที่ 90 ปืนใหญ่รวมพลังอันน่าสยดสยองตอนกลาง ในตอนนี้ลูกศรสีเหลืองที่รวดเร็วเหมือนสายฟ้าฟาดนั้นก็มาถึงแล้วและการรวมพลังของเหอไช่โถก็ยังไม่เสร็จสิ้นเขาก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้แถมยังไม่สามารถที่จะหลบได้อีกด้วยการพุ่งเข้าใส่ของเสือโลหิตนั้นก็ข้ามระยะทาง50เมตรมาแล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีกครั้งก็จะเข้ามาถึงระยะที่สามารถโจมตีได้แล้ว และในเวลานี้เองไม่ว่าจะเป็นถังเซียวเล่ยหรือเสือโลหิตนั้นไม่ได้ทันสังเกตเห็นเด็กผู้หญิงที่มีวงแหวนนอวิญญาณเพียงแค่2วงคนนั้นได้ยืนออกมาแล้ว หม้อใบใหญ่สีดำสนิทปรากฏขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยโดยที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากด้านหน้าของเหอไช่โถและในขณะที่ลูกศรแสงสีเหลืองนั้นพุ่งมาถึงพอดีมันก็ส่งเสียงก้องกังวานออกมาเป็นคนแรกร่างของหม้อเหมือนกับมีตาก็สามารถที่จะหลบได้ในทิศทางที่ถูกต้อง ประกายไฟที่สว่างจ้าพร้อมกับเสียงระเบิดที่แสบแก้วหูก็ดังขึ้นมาที่ข้างๆหม้อใหญ่จากนั้นก็ถูกเบี่ยงเบนเล็กน้อยแล้วเฉียดไหล่ของเหอไช่โถไปแล้วพุ่งไปชนกับฉากกั้นที่อยู่ด้านหลังโดยตรง เสียงแหลมสูงดังขึ้นมาสิ่งที่ทำให้ตกใจก็คือบนฉากกั้นที่สร้างขึ้นโดยวิญญาจารย์108คนนั้นเหมือนกับถูกแทงทะลุเป็นรูเล็กๆแล้วก็ส่งเสียงที่แปลกประหลาดออกมาถึงแม้ว่ามันจะหายไปในทันทีแต่ลูกศรสีเหลืองนั้นก็ได้หายไปแล้วและก็สามารถที่จะมองเห็นได้ว่าพลังทะลุทะลวงของมันนั้นน่ากลัวเพียงใด เอ๊ะการตัดสินใจที่แม่นยำมากจริงๆถังเซียวเล่ยมองไปยังเซียวเซียวด้วยความประหลาดใจมองไปยังวงแหวนนอวิญญาณที่สองบนตัวของนางแล้วรีตาลงเล็กน้อยแสงสีม่วงในดวงตาก็ส่องประกายออกมาอย่างรุนแรง ถูกต้องนี่ก็คือการตัดสินใจของเซียวเซียวเองเพื่อที่จะให้การประลองครั้งสุดท้ายนั้นฮั่วอวี่ฮ่าวไม่สามารถที่จะใช้พลังจิตของตนเองออกมาได้มากนัก เขาจึงปล่อยให้เธอใช้พลังที่ซ่อนอยู่ของตนเองในการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นเองความรู้สึกที่ประหลาดก็เกิดขึ้นนางไม่สามารถที่จะตามความเร็วของลูกศรได้ด้วยสายตาแต่ก็ใช้การสั่นสะเทือนของหม้อในการเปลี่ยนทิศทางของลูกศรได้อย่างแม่นยำ แต่ว่าธนูม่วงหลากสีของถังเซียวเล่ยก็ถูกน้าวขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วในครั้งนี้ลูกศรก็ยังคงเป็นสีเหลืองแต่ความรู้สึกกลับแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ครั้งก่อนนั้นเป็นลูกศรแห่งความเร็วแต่ในครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยพลังกดดันที่บ้าคลั่ง และในเวลานั้นเองที่เสือโลหิตก็พุ่งเข้าไปได้อีกกว่า10 เมตรความเร็วของเขาเหมือนกับจะเพิ่มขึ้นไปอีกครั้ง หูเสียงขลุ่ยที่เศร้าสร้อยก็ดังขึ้นมาในทันทีเสียงนั้นดูเหมือนจะแหลมสูงเล็กน้อยแถมยังฟังดูบาดหูเล็กน้อยแต่เมื่อได้ยินในหูของถังเซียวเล่ยและเสือโลหิตแล้วทั้งสองคนก็รู้สึกว่าจิตใจของตนเองสั่นสะท้านความเร็วก็ลดลงไปเล็กน้อย อย่าดูถูกความเร็วที่ลดลงเพียงชั่วขณะนี้เพราะการที่ลดลงเพียงชั่วขณะนั้นเองทำให้เสือโลหิตที่ต้องใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งลมหายใจในการเข้ามาโจมตีนั้นกลับต้องใช้เวลามากกว่าเดิมไปอีกแถมยังทำให้ลูกศรที่ถูกปล่อยออกมาจากธนูม่วงหลากสีของถังเซียวเล่ยนั้นล่าช้าไปเล็กน้อยทำให้เหอไช่โถมีเวลามากขึ้น นั่นอะไรกันใช่พลังของอุปกรณ์วิญญาณนำวิถีหรือเปล่าสายตาของถังเซียวเล่ยและเสือโลหิตถูกดึงดูดไปยังขลุ่ยยาวที่สวยงามในมือของเซียวเซียว ไม่นั่นไม่ใช่พลังของอุปกรณ์วิญญาณนำวิถีเพราะวงแหวนวิญญาณของเซียวเซียวกลับเปลี่ยนจากสองวงเป็นหนึ่งวง ในชั่วขณะนั้นเองไม่ว่าจะเป็นพวกเขาหรือจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนต่างๆที่กำลังดูการประลองอยู่ก็ต่างเข้าใจว่าทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอถึงได้เลือกเด็กผู้หญิงที่ดูอ่อนแอคนนี้มาเข้าร่วมการประลองวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วทั้งทวีปก็เป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ที่มีอนาคตที่สดใสแม้ว่าพลังจะอ่อนแอว่าแต่วิญญาณยุทธคู่ก็หมายถึงอนาคตที่ไม่สิ้นสุดในเวลานี้เองก็ไม่มีใครกล้าที่จะดูถูกเซียวเซียวอีกต่อไปและเมื่อมองไปยังนางแล้วก็เริ่มที่จะรู้สึกอยากได้มาครอบครองแล้วโดยเฉพาะอย.ห้างยิ่งเหล่าอาจารย์ที่มาเป็นผู้ดูแลต่างก็มีความคิดเดียวกันว่าหากว่าเด็กคนนี้ได้มาอยู่ในโรงเรียนของตนเองแล้วจะดีมากเพียงใด เสือโลหิตที่ลดความเร็วของตนเองลงแล้วนั้นก็ทำท่าเหมือนกับว่ากำลังจะกระโดดเข้าใส่และเมื่อใช้เวลานั้นเขาก็ไม่ได้เพิ่มความเร็วขึ้นแต่กลับซุ่มตัวลงทำท่าเหมือนกับว่ากำลังจะขย่ำเหยื่ออยู่ นี่ก็คือการร่วมมือของเขาและถังเซียวเล่ยเพราะในเวลานี้เองถังเซียวเล่ยก็ปล่อยธนูที่สองออกมาแล้ว เสียงหวีดหวิวที่ปล่อยออกมาจากลูกศรนั้นรุนแรงกว่าเดิมมากแถมยังไม่ได้เป็นแค่แสงสีเหลืองเหมือนกับลูกศรลูกแรกแต่กลับเป็นแสงสีเหลืองทั้งก้อนดูเหมือนกับว่ามีขนาดเท่าแตงโม ถ้าใครสามารถมองเห็นลูกศรสีเหลืองที่กำลังพุ่งออกมาในตอนนี้ได้ก็จะพบว่ามันเป็นลูกศรสีเหลืองที่มีลักษณะเป็นแท่งคริสตัลที่กำลังหมุนอย่างรวดเร็ว นี่ก็คือทักษะวิญญาณที่สองของถังเซียวเล่ยลูกศรทะลวงพลังทำลายลูกศร พลังในการทะลวงนั้นไม่เท่ากับลูกศรลูกแรกแต่พลังทำลายนั้นสูงกว่าลูกศรแรกเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังระเบิดที่อยู่ในนั้นน่ากลัวอย่างมาก สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือในเวลานี้เองเซียวเซียวก็กลับทิ้งเหอใช่โถแล้วพุ่งไปข้างหน้าไม่สามารถเรียกว่าทิ้งได้ต้องเรียกว่านางใช้ร่างกายของตนเองในการขวางทางของเหอใช่โถเอาไว้แล้วพุ่งไปหาเสือโลหิตที่อยู่ข้างหน้า หม้อใหญ่สีดำที่เคยปรากฏมาก่อนหน้านี้ก็พลันหายไปในขณะที่เซียวเซียวพุ่งไปข้างหน้านั้นแสงสีดำสามเส้นก็พลันแยกตัวออกมาจากร่างของนางแล้วเรียงตัวกันเป็นรูปสามเหลี่ยม ถึงแม้นางจะเป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่มีเพียงสองวงแหวนวิญญาณเท่านั้นและเมื่อต้องเผชิญหน้ากับถังเซียวเล่ยและเสือโลหิตแล้วนางดูเหมือนจะอ่อนแอเป็นอย่างมากแต่กลับเป็นนางที่ตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลในเวลานั้นเองที่นางรู้ว่าตัวเองจะต้องตายแน่ๆนั้น และในเวลานี้เองที่เหอใช่โถที่แบกปืนใหญ่รวมพลังอยู่นั้นก็รู้สึกว่าดวงตาของตนเองแดงก่ำไปหมด เพราะในตอนนั้นเองที่เซียวเซียวได้พูดด้วยเสียงที่เบาๆให้ได้ยินเพียงแค่สองคนว่าอาจารย์พี่เหอข้าทำได้เพียงแค่นี้ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้ว ในตอนนั้นเองที่ความรู้สึกที่ว่าเขาควรจะต้องปกป้องเด็กสาวที่เขามักจะมองข้ามไปโดยไม่ตั้งใจนั้นได้กัดกินเข้าไปในส่วนลึกที่สุดของจิตใจของเขาแล้วเขาจะไม่สามารถที่จะลืมดวงตาที่แสดงความมุ่งมั่นและใบหน้าเล็กๆที่น่ารักนั้นได้เลย เซียวเซียว เหอใช่โถกัดฟันแน่นปล่อยพลังวิญญาณของตนเองออกมาอย่างสุดกำลังเพราะการที่ปล่อยพลังวิญญาณเข้าไปในปืนใหญ่รวมพลังนั้นเร็วเกินไปทำให้เส้นเลือดในร่างกายของเขาถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนทำให้ผิวของงอเขาเริ่มมีเลือดไหลออกมาเป็นหยดๆบริเวณหน้าผากของเขาก็เริ่มปรากฏเส้นเลือดที่ปูดโปนขึ้นมาราวกับว่าทั้งตัวของเขากำลังจะระเบิดออกมาเพราะพลังวิญญาณที่มากเกินไป สีหน้าของเซียวเซียวในตอนนี้ดูเหมือนจะเย็นชาเล็กน้อยแต่ในดวงตากลับมีจิตใจในการต่อสู้ที่รุนแรงแม้ว่านางจะรู้ดีว่าคู่ต่อสู้ทั้งสองคนนั้นแข็งแกร่งกว่าตนเองมากสามารถที่จะกำจัดนางได้ง่ายๆแต่ว่านางก็ยังคงพุ่งเข้าไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลเพื่อเกียรติของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นางก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ทำให้ฮั่วอวิห้าวและหวังตงถึงกับต้องเรียกชื่อของนางออกมาด้วยความตกใจแม้ว่าการประลองในครั้งนี้จะเป็นการประลองที่พวกเขากำลังจะยอมแพ้แล้วก็ตามแต่เซียวเซียวกลับไม่มีความคิดที่จะยอมแพ้เลยสักนิด และในตอนนี้เองฮั่วอวิห้าวก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเซียวเซียวถึงได้เป็นที่โปรดปรานของมู่เหล่าเพราะสิ่งที่นางแสดงออกมาในตอนนี้ก็คือความสามารถในการตัดสินใจที่แม่นยำในตอนนั้นเองที่นางรู้ว่าตนเองต้องหลบอย่างไรถึงจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้มากที่สุดและยังใช้พลังของตนเองได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ในขณะที่ทำทั้งหมดนั้นหวังเหยียนที่ยืนอยู่ด้านล่างก็ถึงกับต้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ และในเวลาเดียวกันนั้นเองทักษะของเซียวเซียวก็พลันปะทุขึ้นมาในตอนที่ทักษะวิญญาณวงแหวนที่สองของนางปล่อยออกมานั้น หม้อทั้งสามก็เหมือนกับมีชีวิตขึ้นมาพลันปรากฏตัวขึ้นมาด้านหน้าของนางพร้อมกับพุ่งไปด้านหน้าเหมือนกับว่ามันเองก็รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น และในเวลานั้นเองที่พลังของทักษะวิญญาณของเซียวเซียวก็พุ่งเข้าใส่ร่างกายของเสือโลหิตโดยตรง ปัง เสียงระเบิดที่ดังสนั่นเหมือนกับว่าเวทีประลองทั้งเวทีนั้นสั่นสะเทือนไปด้วย ในตอนที่ลูกศรทลายพุ่งไปนั้นพลังของมันก็เหมือนกับไปปลุกปืนใหญ่ของเหอไช่โถขึ้นมาแล้ว ลูกศรนั้นไม่ได้มีโอกาสที่จะได้โจมตีใส่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้แต่แรกหม้อสามใบก็ถูกทำลายไปแล้วแม้ว่าสามภพบรรเทาจิตวิญญาณของเซียวเซียวจะถูกทำลายไปในการระเบิดนั้นก็ตามแต่ว่ามันก็ได้ทำให้พลังทำลายของลูกศรนั้นเบี่ยงเบนไปแล้ว พลังทำลายของลูกศรนั้นก็พุ่งเข้าใส่เสือโลหิตโดยตรงในขณะที่เขากำลังจะปล่อยทักษะออกมาแล้วนั้นเองเขาก็ถูกพลังจากเสียงที่สั่นสะเทือนนั้นโจมตีเข้าไปทำให้ร่างกายของเขากระตุกไปเล็กน้อย ในตอนนั้นเองเสี่ยวเสี่ยวที่กระอักเลือดแล้วล้มลงไปนั้นก็กลับมีรอยยิ้มที่เหมือนกับชัยชนะปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของนาง ร่างของนางที่สั่นเทาก็ไม่ได้ทำให้หัวใจของทุกคนรู้สึกเสียใจเลยแต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่กำลังล้มลงไปนั้นช่างกล้าหาญและน่ารักเสียจริงๆ เหอใช่โถคำรามออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวในพริบตานั้นเองร่างของเขาก็พลันมีเลือดพุ่งออกมาจากทั่วร่างการรวมพลังที่ต้องใช้เวลา 5-10 วินาทีนั้นกลับถูกทำให้เสร็จภายในเสี้ยววินาที ปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงก็พลันเปลี่ยนเป็นสีขาวจ้าพลังที่น่ากลัวอย่างไม่อาจบรรยายได้แผ่กระจายไปทั่วทั้งเวทีประลอง สมาชิกของโรงเรียนวิญญาจารย์108 คนที่ทำหน้าที่ในการป้องกันนั้นเหมือนกับว่าจะทำตามสัญชาตญาณรีบกระตุ้นพลังวิญญาณทั้งหมดของตนเองใส่เข้าไปในเสาโลหะอุปกรณ์วิญญาณนำวิถีที่อยู่ตรงหน้าทำให้สีของฉากกั้นนั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้ม สามภพบรรเทาจิตวิญญาณของเซียวเซียวแตกสลายเซียวเซียวก็ล้มลงไปทักษะวิญญาณของถังเซียวเล่ยก็ไม่ได้มาโจมตีใส่ตัวของเขาโดยตรงแต่กลับเป็นพลังระเบิดที่ทำให้เขาเจ็บปวด ในเวลานี้เองเหอใช่โถก็เข้าใจแล้วว่าทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอถึงได้เลือกเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ดูอ่อนแอขนาดนี้มาเข้าร่วมการประลองในครั้งนี้ก็เพราะว่านางคือคนที่มีคุณค่าที่สุดในการประลองครั้งนี้ต่างหาก และในตอนนี้เองที่เหอใช่โถก็คิดเพียงว่าเขาจะต้องโจมตีให้ได้ในการโจมตีครั้งเดียว เมื่อพลังถูกปลดปล่อยออกมาจากปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นทั้งเวทีประลองก็เหมือนกับบิดเบี้ยวไปในสายตาของผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนั้นสถานการณ์บนเวทีประลองก็เหมือนกับว่าพร่าเลือนไปชั่วขณะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ชัดเจนแต่บนเวทีนั้นไม่ว่าจะเป็นเสือโลหิตถังเซียวเล่ยหรือแม้แต่กรรมการระดับพรหมยุทธ์ต่างก็รู้สึกเหมือนกับว่าพื้นที่ได้แตกสลายไปแล้วเหมือนกับว่าร่างกายของพวกเขาแตกสลายไปพร้อมกับพื้นที่นั้นด้วยทำให้รู้สึกทรมานจนแทบจะสำรอกเลือดออกมา สายตาของถังเซียวเล่ยก็เปลี่ยนไปในทันทีกลายเป็นความตกใจอย่างเห็นได้ชัดเดิมทีเขาที่มั่นใจในการโจมตีของตนเองอย่างเต็มที่นั้นในเวลานี้กลับพบว่าตนเองที่ตั้งเป้าหมายในการโจมตีไว้ที่เหอใช่โถนั้นกลับหายไปในความบิดเบี้ยวของพื้นที่นั้นเสียแล้วกล่าวคือเขาได้เสียเป้าหมายของตนเองไปแล้ว ใช่แล้วในความบิดเบี้ยวของอากาศนั้นเองลูกศรสีม่วง3ดอกก็พลันแบ่งออกเป็น3ทิศทางทำมุมเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วพุ่งไปในทิศทางต่างๆและตำแหน่งของเหอใช่โถนั้นกลับอยู่ในศูนย์กลางของรูปสามเหลี่ยมนั้นพอดีแล้วถังเซียวเล่ยก็ได้เห็นแสงสีขาวจ้าที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นในสายตาของตนเองเมื่อเห็นแสงสีขาวที่พุ่งออกมาจากปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นเขาก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะหายใจได้ หลังจากที่ปล่อยลูกศรทั้ง5ออกไปแล้วพลังวิญญาณของเขาก็ถูกใช้จนหมดสิ้นแล้วไม่มีพลังมากพอที่จะใช้ในการป้องกันอีกต่อไปแล้วเดิมทีนั้นเขาคิดว่าลูกศรทั้ง3ของตนเองจะสามารถทำลายการโจมตีของเหอใช่โถได้แล้วก็จะเอาชนะได้แต่ใครจะไปรู้ว่าปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นกลับสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเวลานี้เองที่กรรมการที่ได้รับการเรียกตัวมานั้น ก็ได้แสดงบทบาทที่ตนเองควรจะมีแล้ว พร้อมกับเสียงคำรามร่างกายที่ใหญ่เหมือนภูผาก็พลันพุ่งออกมาแล้วขวางหน้าถังเซียวเล่ยเอาไว้ นั่นคือช้างที่ห่อหุ้มด้วยเกราะที่หนาและแข็งแกร่งเมื่อเสียงคำรามนั้นดังขึ้นเงาของวงแหวนวิญญาณก็พลันส่องประกายขึ้นมาแสงสีเหลืองดินก็กลายเป็นฉากกั้นแล้วปะทะเข้ากับปืนใหญ่รวมพลังอย่างรุนแรง โครม คนที่ไม่ได้สัมผัสถึงพลังของปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงอย่างแท้จริงนั้นก็ไม่มีทางที่จะจินตนาการได้เลยว่าอาวุธสังหารชิ้นนี้มีความน่ากลัวขนาดไหน ปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะปรากฏตัวบนเวทีประลองเพราะว่าการประลองวิญญาจารย์นั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยความรวดเร็วแต่เวลาในการเตรียมการของปืนใหญ่รวมพลังนั้นกลับยาวนานเกินไปแล้วเหอใช่โถไม่ได้สนใจที่จะทำร้ายตนเองใช้พลังทั้งหมดของตนเองในการกระตุ้นปืนใหญ่รวมพลับงอนี้ก็ทำให้เวลาในการรวมพลังนั้นลดลงไปครึ่งหนึ่งแต่ก็ยังคงต้องใช้เวลานานอยู่ดีหากเป็นการต่อสู้จริงๆแล้วเขาคงจะแพ้ไปแล้วหลายครั้ง แต่ว่าถึงแม้ว่าเวลาในการเตรียมการของปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงจะยาวนานแต่พลังของมันก็น่ากลัวเช่นกันในระยะทางที่จำกัดนั้นมันเหมือนกับการรวมพลังวิญญาณของวิญญาจารย์คนหนึ่งผ่านวงจรหลักที่ซับซ้อนและใหญ่โตแล้วรวมพลังนั้นไปยังจุดเดียวแล้วระเบิดพลังออกมาจากนั้นก็ยิงผ่านกระบอกปืนออกมา ปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงนั้นมีการติดตั้งไว้ในกองทัพแต่ก็มีจำนวนที่ไม่มากเพราะระยะโจมตีของมันนั้นมีจำกัดระยะโจมตีสูงสุดก็เพียงแค่500 เมตรเท่านั้นถ้าเป็นนักธนูที่แข็งแกร่งแล้วก็อาจจะสามารถมีอิทธิพลต่อการรวมพลังได้และเมื่อใช้งานปืนใหญ่รวมพลังระดับสูงแล้วนั้นก็เหมือนกับว่ามีดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆปรากฏขึ้นในกองทัพหากคู่ต่อสู้ไม่ได้ทำลายมันก่อนแล้วก็ถือว่าแปลก สำเร็จแล้วเซียวเซียว เจ้าเห็นไหมข้าทำสำเร็จแล้วเสียงระเบิดที่รุนแรงไม่ได้ดังมาจากด้านหน้าเท่านั้น แต่ยังดังออกมาจากด้านหลังของเหอไช่โถอีกด้วย เพียงแต่เสียงระเบิดทั้งสามนั้นก็ถูกเสียงระเบิดที่ดังมาจากด้านหน้ากลบไปจนหมด เสียงระเบิดที่รุนแรงนั้นทำให้เหอไช่โถรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของตนเองนั้นถูกดูดเข้าไปแล้วกระแทกลงไปบนพื้นอย่างรุนแรงตำแหน่งที่เขากระแทกลงไปนั้นกลับเป็นตำแหน่งที่อยู่ข้างๆเซียวเซียวพอดี เมื่อมองจากระยะไกลแล้วเวทีประลองในเวลานี้ก็ดูเหมือนจะสว่างไสวไปหมดแล้วที่บริเวณรอบๆเวทีนั้นแสงสีเหลืองเข้มของฉากกั้นนั้นก็ถึงกับเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วสมาชิก108คนที่ทำหน้าที่ในการป้องกันนั้นต่างก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียด และที่ปลายของเวทีประลองนั้นแสงสีที่แตกต่างกันก็กำลังระเบิดออกมาด้านหนึ่งเป็นสีขาวจ้า ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสีม่วง ทั้งเวทีประลองเหมือนกับว่ากำลังถูกทำลายโดยพลังทั้งสองนั้นอย่างรุนแรงเสียงที่ดังสนั่นนั้นแม้แต่ที่ที่อยู่ไกลออกไปจากจัตุรัสซิงหลัวก็ยังสามารถที่จะได้ยิน แต่สำหรับใครบางคนแล้วในตอนนี้โลกนี้ช่างเงียบสงบเสียจริงๆนั่นก็คือเหอไช่โถ เมื่อล้มลงไปบนพื้นแล้วเหอไช่โถก็รู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของตนเองถูกดูดออกไปจนหมดสิ้นแล้วในคอของเขาก็ยังมีกลิ่นของซิก้าที่เหมือนกับมีดคมๆมาเชือดเฉือนอยู่ ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่มาจากทั่วทั้งร่างทำให้เขาถึงกับรู้สึกชาไปหมดแล้วเขาพยายามที่จะลุกขึ้นมาแล้วหันหน้าของตนเองไปยังทิศทางของเซียวเซียว สำหรับเสียงระเบิดที่ดังสนั่นจากภายนอกนั้นเซียวเซียวที่เงียบสงบนั้นไม่สามารถที่จะได้ยินได้เลยสีหน้าของนางนั้นซีดเผือกริมฝีปากที่บอบบางนั้นก็เม้มแน่นคิ้วของนางก็ขมวดกันเล็กน้อยเลือดที่ไหลออกมาจากทั้ง7ช่องนั้นก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวแต่กลับทำให้รู้สึกปวดใจอย่างไม่อาจที่จะบรรยายได้ ในสายตาของเหอไช่โถนั้นเซียวเซียวในสภาพแบบนี้ดูน่ารักมากในใจของเขายังคงมีคำพูดที่นางเคยพูดให้เขาได้ยินในตอนที่อยู่บนเวทีประลองนั้นดังก้องอยู่ อาจารย์พี่เหอท่านมีอุปกรณ์วิญญาณนำวิถีอะไรที่ทรงพลังมาก แต่ว่าไม่ถูกจำกัดในการใช้ไหมคะ มีอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลาในการรวมพลังนาน ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเสี่ยงดูกันไหมคะข้าจะช่วยท่านหาเวลาให้เองข้าไม่กล้าที่จะพูดว่าข้าจะสามารถหาเวลาให้ท่านได้มากพอ แต่ข้าก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถพวกเราเองก็เป็นสมาชิกของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ พวกเราไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้ง่ายๆหรอกนะความอ่อนเยาว์นั้นไม่ใช่ข้ออ้าง เซียวเซียวแต่ว่า ไม่ต้องแต่แล้วครับอาจารย์พี่เหอหากพวกเราไม่ได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว พวกเราจะต้องเสียใจไปชั่วชีวิตแน่ๆเลยข้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ไม่กลัวแล้วทำไมท่านจะต้องกลัวด้วยยอล่ะ ก็ด้วยคำพูดเหล่านี้เองที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจในการลงมือและตัดสินใจถึงทิศทางของการประลองในครั้งนี้และในตอนนี้เองที่เหอไช่โถก็ไม่รู้ว่าในใจของตนเองรู้สึกเสียใจหรือเปล่า เขาพยายามที่จะคลานเข้าไปหาเซียวเซียวเอาหลังของตนเองที่กว้างใหญ่มาเป็นเหมือนหลังคาป้องกันเซียวเซียวจากดินและหินที่กำลังหล่นลงมาจากเวทีประลอง เด็กน้อยข้าจะไม่ให้เจ้ามาปกป้องข้าอีกต่อไปแล้ว มันควรที่จะเป็นข้าที่ต้องปกป้องเจ้าสิเหอไช่โถรู้สึกว่าศีรษะของตนเองกำลังหมุนไปมา ในขณะที่กึ่งหมดสติเขาก็ยังคงใช้ข้อศอกและหัวเข่าในการพยุงร่างกายของตนเองเอาไว้ไม่ให้ตัวเองล้มลงไปทับเด็กผู้หญิงที่กล้าหาญคนนั้น